กลิ่นเหงื่อปนกลิ่นฝุ่นคละคลุ้งในอากาศยามบ่าย จัดแสงแดดเดือนเมษายนสาดกระทบสังกะสีเก่ากองของแคมป์คนงานก่อสร้างย่านชานเมืองกรุงเทพ จนร้อนราวกับจะหลอมละลายทุกสิ่ง คำปานชายหนุ่มวัยสามสิบเศษ ร่างสันทัดผิวคล้ำเข้ม จากการตรากตรำทำงานกลางแจ้งปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตา แววตาซื่อแต่แฝงความเหนื่อยล้า จับจ้องไปยังกองอิฐที่ต้องขนย้ายให้เสร็จก่อนตะวันตกดิน เขาถอนหายใจแผ่วเบา เงินเดือนงวดนี้ต้องส่งกลับบ้านที่อุบล ให้แม่กับค่าเทอมของบักหำน้อยน้องชายคนสุดท้อง ความหวังเดียวของครอบครัว เสียงโหกเวกจากอีกฝั่งของแคมป์ดึงความสนใจของคำปานและเพื่อนคนงาน เขาเห็นร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบสีกากี เดินนำหน้าลูกน้องสองสามนายตรงเข้ามาผู้กองอิทธิพลร้อยตำรวจเอกอิทธิพลวงศ์สวัสดิ์นายตำรวจหนุ่มใหญ่ ผิวขาวสะอาดสะอ้าน ผิดกับสภาพแวดล้อมรอบตัว ใบหน้าคมคายแต่ดวงตาแข็งก้าวชายแววเจ้าเล่นนาฬิกาเรือนทองบนข้อมือซ้าย สะท้อนแสงแดดแวววาว ตรวจค้นยาเสพติด เสียงตวาดห้วนของผู้กองอิทธิพลดังขึ้น พร้อมกับที่ลูกน้องเริ่มรื้อค้นข้าวของในห้องพักคนงานอย่างไม่ปราณี ปราศรัยคำปานเคยชินกับภาพเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติที่นี่ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวลือว่ายาบ้ากำลังระบาดในหมู่คนงาน เขาเหลือบเห็นมูนนลูกน้องคนสนิทของผู้กองอิทธิพล มีท่าทีลุกลี้ลุกลนเป็นพิเศษ ขณะเดินผ่านห้องพักของนายจอ ไม่มีชื่อจริงเพื่อนคนงานชาวพม่าที่เพิ่งมาใหม่มูนนทำเหมือนสะดุดล้มแล้ว แอบหยิบห่อกระดาษเล็ก ยัดเข้าไปใต้เสื้อของนายจออย่างรวดเร็ว คำปานขมวดคิ้วมองตามด้วยความสงสัย แต่ปากของเขากลับหนักอึ้งเหมือนมีหินถ่วง เขาเลือกที่จะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อเสียงของผู้กองอิทธิพลที่กำลังตะคอกใส่คนงานคนหนึ่ง ยังคงแว่วมา พวกมึงนี่มันตะว่าปัญหาจริงๆ เย็นวันนั้นคำปานแวะกินข้าวที่ร้านป้าสมมนเหมือนเคย ป้าสมหญิงวัยกลางคนร่างท้วม เจ้าของร้านอาหารตามสั่งใจดี ยื่นจานข้าวผัดกะเพราไข่ดาวให้เขา วันนี้ผู้กองมาอีกแล้วหรอพ่อคำปาน ป้าสมถามด้วยความเป็นห่วงครับป้าคำปานตอบสั้นๆ ตักข้าวเข้าปาก ป้าสมนเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนเดียวของเขาในเมืองหลวงแห่งนี้ ระวังตัวหน่อยนะพ่อคุณเอ๋ยช่วงนี้ข้าวไม่ค่อยดีเลย ป้าสมรพูดพลางถอนหายใจคำปานได้ แต่พยักหน้ารับรู้ในใจนึกถึงภาพมูนนกับห่อกระดาษปริศนา นั่นความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบ แต่เขาก็สลัดมันทิ้งไป บางทีเขาอาจจะตาฝาดหรือมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิดก็ได้ โลกของผู้มีอำนาจกับคนตัวเล็กๆอย่างเขามันห่างไกลกันเกินไป เขาไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไม่กี่วันต่อมา ข่าวลือกลายเป็นความจริง นายจอถูกตำรวจจับกุม พร้อมของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเสียงร่ำลือในแคมป์ว่าผู้กองอิทธิพลต้องการปิดคดีให้เร็วที่สุดเพื่อสร้างผลงาน หลังจากนั้นไม่นานคืนหนึ่งขณะที่คำปานกำลังเดินกลับห้องพัก หลังจากไปซื้อของที่ตลาด เขาบังเอิญได้ยินเสียงคนคุยกันลอดออกมาจากมุมมืด หลังตึกร้างไกลแคมป์ เขา มองลอดช่องกำแพง อีแตกออกไป เย็นวันนั้นคำปานแวะกินข้าวที่ร้านป้าสมรเหมือนเคย ป้าสมรหญิงวัยกลางคนร่างท้วม เจ้าของร้านอาหารตามสั่งใจดี ยื่นจานข้าวผัดกะเพราไข่ดาวให้เขา วันนี้ผู้กองมาอีกแล้วหรอพ่อคำปาน ป้าสมรถามด้วยความเป็นห่วง ครับป้า คำปานตอบสันตักข้าวเข้าปากป้าสมรเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนเดียวของเขาในเมืองหลวงแห่งนี้ ระวังตัวหน่อยนะพ่อคุณเอ๋ เห็นร่างของผู้กองอิทธิพลกับหมู่นนท์กำลังยืนสูบบุหรี่คุยกันอยู่ ไอ้จอ มันไม่ยอมซัดทอดใครเลยว่าผู้กอง เสียงหมู่นนท์ดังขึ้น ฮึ ช่างแม่งมัน กูต้องการปิดจอบแล้วเดี๋ยวนี้ ต้องหาแพะตัวใหม่ที่มันดูโง่หน่อย ไม่มีปากมีเสียง ยัดข้อหาให้มันหนัก จะได้จบจบไปเสียที เสียงผู้กองอิทธิพลตอบกลับอย่างไม่ยี่ระคำปานใจหายวาบ เขารีบหมุนตัวเดินกลับห้องพักอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองรัว คำพูดเหล่านั้นยังคงก้องอยู่ในหู แพะตัวใหม่ โง่ ไม่มีปากมีเสียง เขาภาวนาขออย่าให้เป็นเขาเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่คำปานกำลังเตรียมตัวจะไปทำงาน เสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นหน้าห้องพักของเขา ประตูถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรง ผู้กองอิทธิพลยืนหน้าตาทะมึงทึ่งอยู่ตรงหน้า พร้อมกับลูกน้องอีกสองสามนาย คน สิ้นเสียงคำสั่งข้าวของในห้องพักเล็กๆของคำปานถูกรื้อค้นกระจุยกระจาย และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หมู่นนท์หยิบห่อยาบ้าขนาดกลางออกมาจากใต้หมอนของคำปาน นี่ไงล่ะของกลาง ไอ้คำปานมึงกล้าค้ายาในแคมป์กูเหรอ ผู้กองอิทธิพลตวาดลั่นแววตาพอใจอย่างเห็นได้ชัด บ่แม่นครับผู้กอง ผมบ่ได้เฮ็ด ไม่ใช่ครับผู้กอง ผมไม่ได้ทำ คำปานปฏิเสธเสียงสั่น เนื้อตัวเย็นเฉียบ เขาถูกใส่กุญแจมือและลากตัวออกไปจากห้องพัก ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของเพื่อนคนงาน ป้าสมอที่เพิ่งมาถึงแคมป์เห็นเหตุการณ์พอดี รีบวิ่งตามไป แต่ก็ถูกตำรวจกันไว้ ป้า ผมไม่ได้เฮ็ดอีหลีเด้อ ป้า ผมไม่ได้ทำจริงนะ คำปานตะโกนสุดเสียง ก่อนจะถูกยัดเข้าไปในรถตำรวจที่สถานีตำรวจนครบาลท้องที่ คำปานถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวน ผู้กองอิทธิพล นั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ตรงข้าม มองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม มึงจะรับสารภาพดีหรือจะให้กูใช้วิธีของกู ผมบ่ได้เฮ็ดครับ ผู้กองยานั้นบันแม่นของผม ผมไม่ได้ทำครับ ผู้กองยานั้นไม่ใช่ของผม คำปานยืนยันเสียงหนักแน่น แม้จะหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ ปากแข็งนักนะมึง ผู้กองอิทธิพลตบโต๊ะเสียงดัง หมู่นนที่ยืนอยู่ข้างๆ เดินเข้ามาบีบแขนคำปานอย่างแรง จนเขานิ่วหน้าด้วยความเจ็บปวด กูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะคำปาน มึงยอมรับสารภาพแล้ว ซัดทอดไอตัวใหญ่ที่มึงรับยามา กูจะกันมึงไว้เป็นพยาน แถมมีเงินให้มึงไปตั้งตัวด้วย เอาไหม ผู้กองอิทธิพลยื่นข้อเสนอด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะหวังดี แต่แฝงยาพิษคำปานนิ่งเงียบ ในหัวสับสนวุ่นวาย ภาพแม่กับน้องแวบเข้ามาในความคิด หากเขารับสารภาพ เขาอาจจะติดคุกไม่นาน แต่ถ้าเขาไม่รับ เขาไม่กล้าคิดต่อ แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันค้ำคอ ผมบ่ได้เฮ็ด ผมบ่ยอมรับในสิ่งที่ผมบ่ได้ก่อ เขากล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว แม้เสียงจะยังสั่นเครือ มึงเลือกทางของมึงเองนะ ผู้กองอิทธิพลตวาดลั่นก่อนจะหันไปสั่งลูกน้อง เอาตัวมันไปขัง รอส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้